สวัสดีครับพี่น้องมือนีผ้าลูกสาวรามาตัดสุด เอ็ม วี เพลงใหม่เบิ่งกันนะลูก
สวัสดีค่ะ
ฝนกระตก รถรถกระสิไส้ไล่กระสิไล่สวนตั้งแต่มือนี่สิเฮ็ดงานแต่ว่าพามาตัดสุดก่อนอยู่นี่ล่ะอยู่ลาน ในป่าในดงในโคก ตัดชุดเพลงหอยใจบ้างไฟแสนอยู่บ่ล่ะ คือบ่ลงกันสิคือไม่หยัง โอ้ อันเพลงผลงานเพลงใหม่หอยใจบ้างไฟแสนคู่เตอร์คู่นนท์คู่คู่นิวตันพามาตัดชุดมือนี้
อันนี้มาสุด
ไปเฮ้า คู่นิว
เนียว
นี่น้องเพลงนะคะ
ไปค่ะ ไปลูก
มากับบอสบิ๊กค่ะ
คู่เตอร์กับหอบจุลลิน นี่ล่ะทางไหน
นี่ค่ะบอส
พี่
นี่เหรอคะ
อยู่พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมว่าน้องหมา
วัดตัวแม่
วัดตัววัดใจ
วัดตัววัดใจวัดเอ่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
แบบครับ
แบบ เราจะมีสองชุดใช่ไหมเพลงนี้
ใช่เพลงนี้มีสองชุดเป็นแบบ คนละแบบเลยเป็นอีสาน
เอฟซีเย็นเดอร์ ปล่อยเธอเพลงมาทันอยากฟังแล้วสัมผัสอาบอยู่
นี่น่าใสมาก
ฮะเพราะเราใช้เซรั่มไง
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเอาเซรั่มให้น้องใช้
เออใช่
เพราะว่าสิวสิวฮอร์โมนจะได้ลดลงไงสิวสาวจะได้ลดลง
ใช่เข้าไปข้างในนะครับ
ไป เอาเข้าไปสิ
มาลูก
เอาไปเลยครับลูกเอาไปเลย วัดตัวใจเลยมาขึ้นหาการ
วันเลยแม่ อันสุ่มบอสแพลได้ไหม
นี่เหรอสีเขียวนี่เหรอ เอาตัดที่นี่เหรอพี่เผาน่ะ
ใช่
ไปแม่
ฮะ
ง่ายรถ
เอาจริงเหรอ
รถมันมีรถมา
เขียวมากไหมกูเตอร์อันนี้พ่อวันนี้สีเขียวนี่คะ
แม่นจ้าเพิ่นว่า
เขียวอุ้มลุมอยู่แท้
สุดเพิ่นเอาไปเรายังไปส่งเพิ่น กันเพิ่มเติม
กำลังเลือก reference ชุดที่เหมาะสมกับอายุเพราะว่า
อันหยัง
ตัดยังไงกูเตอร์ หาออกว่าเป็นถาดนะมอ ต้องตัดให้เป๊ะที่สุดของเราสีก็ต้องสีเข้ากับ กับน้อง วัยสิบเจ็ดขวบ นี่จะเท่าเลย ไปกูเตอร์ นำเสนอ
เข้าไปลูก
เจ้าจะไปเหยียบม้าม้ากัดเขาเด้อเขาไป
เข้าไปลูก เข้าไปทุกอันลูกเพราะว่ามันเมื่อไหร่ยีเด็ก น้องจะไม่แค่
น้องยังเป็นทาสหรอ เออ
จะตัดเต้าตัวนี้แหละ
ตัวนี้เหรอ
แล้วก็เอาโบตัวนี้ใส่แล้วดูตัดเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เอาเอาทรงชมพูเข้มแต่ว่าเอาโบชมพูอ่อนใส่
แล้วก็ทำเป็นสั้น เพื่อความเป๊ะนะเอาต้องเอาแบบมันให้ช่าง
ความปี
นี่ของพอดีเลย
เพราะว่าน้องโจทย์ยากมากชุดน้องก็คือคิดอยู่สามวัน
บอสพอดีมากพอนะ
ว่า
พอดีเลย
บางมิดเลยอ่ะ บางคนเลย
ใช่เนี่ย ปึ๊บเห็นชุดไหมคะ
ปึ๊บ ไม่ โคตรเหนียงมาหน่อยกับชุดแต่คู่เตอร์เจ้าก็ได้เนาะ
เออ อะไรก็ไม่รู้
ถ่ายเอ็มวีวันที่สามสิบพี่น้อง
วันวันแขนเท่าเยอะเนี่ยมันรู้สึกตัดเสียงแขนตลอดมัน
พรุ่งนี้เดินทางไปอัดเพลง แล้วก็เข้าห้องอัดพรุ่งนี้อัดบันทึกเสียงวันที่สามสิบ จางเสียน ไปถ่ายเอ็มวีจากทีมมัน ทีมไทยท่ามจากอัน
แล้วเนี่ยเลยคือตัดแล้วเสียงแบบนี้เลยตัดเสียงแขนตก
กระต่ายพันนิพา
ก็จะเป็นว่าเป็นแขนครับ
กระต่ายพันนิพามาถ่ายทีมกระต่ายนิพา
เดี๋ยวพ่อ ไม่สตัดสองตัวก็จะ
เป็นผู้เตอร์เด้ออะไรกันเด้อชุดอะไรจะฝากเป็นผู้เตอร์เด้อ
ดูด้าบัน ดูด้าเลยบัน
แต่พอเปดาผู้เตอร์ให้จบผู้เตอร์เป็นคนออกไอเดียเนาะผู้นิวตัน
เอาอีนนเอาอีนิวของมานำแน่
นนนิวเหรอ มาช่วยเหรอ
ไปซื้อผ้าช่วยนะ
เพราะว่าอีนนเป็นคนเลือกผ่า
ถ้าภาพไม่เข้าก็คือ
หาแบบว่า
ด่าอีนนค่ะ
หาแบบชุดว่ามันตายเหรอ
ถ้าถ้าแบบชื่อไม่ได้ด่าอีนิวตันค่ะ
อุ๊ย
สรุปแล้วด่าผู้เตอร์เรื่องอะไรเนี่ย
ไม่ด่าค่ะ
แต่งหน้าค่ะ
ไม่สิพอดีนะ ต่อใส่พอดีเลยเนาะมึง
นานๆแล้วใส่ชุดนั้นพอดีแล้วนะ อันนี้รวมสะโพกนี่
บอก
เจ้าถืออยู่นี่
งานมันกับมันกับแอบไหนอยู่เนาะ
สวยอยู่
แต่มันกันนะพี่
เอามาถือ
ไม่ว่าแล้วหรอบอก
เดี๋ยววันวัน
ชุดจะเป็นสองแบบนะครับ
เพลงนี้มีสองแบบไหมบอ
แมนชุดเป็นสองแบบเป็นแบบแบบอีสานแล้วก็แบบร่วมสมัยเนาะเขาเอิ่นแบบว่าเป็นแบบเป็นแบบลำเพลินแล้วก็เป็นแบบ
แต่แบบแต่อีสานอะคือจึ้งอยู่นะชุดที่ว่าเราคุยกันอะ
อีสานเลย
แอบได้อยู่นะ
แอบได้แอบเซอร์ไพรส์
แอบแปลกๆชุดใหม่ที่เราจะทำเนี่ย
นี่แม่ตัดส่งนี้เลย
เราได้หัวยังเตอร์
เต่าตัดเต่านี้เลย แบบนี้เลย มานี่
หดสิบไว้
เออ เออ
รวมอยู่เลย มานี่มานี่เขาเอาแกน
ผมนะเอาทรงที่เราคุยกันเหรอ
เอาหน่อยลงเด้อเมียเต่า
ตัวนี้แมน
ใช่
เอา
เด้อ
ไหมนิว
ไว้นี้เลย
อะไรนะคะ
ผมมาทรงที่เราคุยกันเหรอ
เอาเต่ามันหน่อยลงนิดนึงก็ได้
มันไง
วันนั้นที่เราคุยกันคุยกับใครวะ
หนู
เต่าข้างใน
คุยกับพวกหนูนี่แหละ
เออ
นี่
สมควรแล้ว
บาดนี้เอาแกนนี่
ได้อยู่นะบอสได้ได้
ว่าที่น้องต้องแบบว่า
ไม่ไม่ค่ะ
ช่วยช่วย
แต่พอดีอยู่ดอกตัวนี้เนาะมันใหญ่หัว
อืม เนี่ย
พอดีอยู่นี่ซ้ำ นี่
ใส่เลย
นี่ทหาร
หน่อยลงหน่อยลงก็หนีจังหน่อย
เอาหน่อยลงมาอีกนิดนึงก็ได้ แมนชุดไม่ต้องตรงนี้เอาขึ้นตรงนี้ก็ได้แมนเพราะว่าตัวนี้เขาจะตัดอันนี้ลงต่ำ
แม่นเพราะว่าแต่มันจะบ่ขออะไร
เอาตามแบบที่แม่ว่าเลยเพราะว่าตู้มันแบบมันเนี่ยมันประมาณ
ตามใจ
เออบอก
แม่น
ชุดที่สองล่ะ
ชุดที่สองเป็นตัดแค่เสื้อแขนกระบอก แล้วอย่างอื่นเราก็จะมีอยู่ อ๋อเออ ตอนนี้เขาตัดสั่นนะครับแม่สุด เขาเห็นสั่น เขาจะเห็นประมาณประมาณเลยคอ
สิบสามประมาณสิบสาม
ดูเอวน้องก่อนเอวน้องสั่นเลย
สิบสาม
สามชั้นเลย ถ้าถ้าเอาเรื่องมัน
เอาสั่นแบบสั่นแบบ
เอวนอกพูดเติมว่าเอวนองสันอยู่ด้วย
สั่นแบบเสื้อหมดไฟ
เสื้อมันไปกับประมาณสิบสามสิบสี่
นะ
นั่นเห็นบอสิบสาม
เอาสิบสิบสามสิบสี่ซะแม่
สี่ละ
สั่นรวดบอด
สิบสี่มันจะยาวดิ
มันยาวไปมันจะดูมันจะดูพลาดนะ
มันสีเบิ้งนองค้าเหียน
ใช่เอาสิบสามหมอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราต้องใส่รองเท้าอีกอยู่แล้ว
เนียนค่ะ
ว่าสันเราพูดเติมฟอนไหมเพ่งฟอน
เพราะว่าชุดเขียวอันอันอันข้าวๆแม่ตอนที่สามนี่เหมือนกัน
ซ้ำนี่
ประมาณ
สิบสามแบบคู่
เท่านี้ สิบสามเนาะ
สิบสาม
สิบสามนะครับ
ถ้าต้องสดิ่งก่อนอะไรหนึ่ง
บานพาบานแม่เลยไล่พาไปเลย มีพาแบบนี้
เออ
อันนี้คือผ้าจริงของน้องนะครับ
ผ้านี่หรอเลอ
ใช่
สีฉ่ำมากไปดูผ้าซิคุณนิว
เอาลงมา
อืม
เอาต่อให้มันได้ไล่
น้องพ่อน้องอนิว
อืม
แม่
เอาแม่น้องอนิว
ตัดเต่า
เอาผาเนี่ยเป็นเต็มเนาะ
บอแม่แม่วัดเบิ้งซะก่อนแม่วัดแม่วัดเบิ้งหน้าผาว่าตัวนี้ลงมาหนึ่งสิบสาม แม่ก็ สิบสี่ มันขนาดจะพอดี
ก็ดีหยอดมัน
ก่อน
ตัดต่อ
เอาเอาเอายอดก็ได้มันได้เห็น
เออก็เลย
อ่ามันหยอดเนาะ
ยอดคุยกันเลย ตัวนี้ก็ทำมันเลยลงมากับว่าเป็นยัง
อืมนิดเดียว
ตับลงมาเดียวพอดี
ได้กินเราอยู่เลยครับ
อ่าตัวนี้ก็แม่ก็วัดวัดวัดลงมาจาก
ตอนส่วนเนาะ
ให้มันสส่วนตัวนี้ทำไมมันซ้ำกัน ประมาณนี้
อันนี้คือตัวอะไรอันนี้คือตัวโตมันลงว่ามันบอก
อืม
เต่ามันจะเป็นบอกเออ
เป็นเพลงที่แบบว่า
เต่ามันเอาไล่ไหน
เอาวัสดุเอาให้มันได้ประมาณ
เป็นเพลงที่แบบว่า คิดเร็วทำเร็ว
มืด
เคมเร็ว ฮะ
หน้าแบบมืด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีมีพลังพิเศษ
เลอ
แสงออกจากหัวไง แปลว่า
ไม่เต่ามันเอาใส่ใส่
อัดเพลงวันที่ยี่สิบหก
เตามัน
เอ็มวีไทยวันที่สามสิบแต่ว่าปล่อยเพลงมาให้หมดนะพี่น้องเด้อ
เอาผ่าสีมากกว่าอยู่
มา
ปล่อยเพลงน่าจะปล่อยปล่อยก่อนวันที่ห้าตุลาอยู่
บอกมาสิสมัครเต่าไปนู่น
ถ้าแล้วท่านเด้อแต่ว่าอาจารย์
ตัวนี้มันบ่มันเหลือ
ไพบุญพนาจะบอกพนาว่าจะตัดสองมือว่าสันอาจ
มันเหลืออยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแล้วอยู่ วันที่หนึ่งวันที่สองอาจจะแล้วอยู่
เอาตัวนี้เฮ็ดเตา ได้ปะ ตัดให้มันเลย
เอาฟังนี่บอก
ให้มันได้เครื่อง
เอาฟัง
เอาฟังใด
เอาฟังนี่เหรอ
นี่แม่น
อ๋อนี่บอกแล้วก็เป็นลูกเต่าของเสียนบอก
อืม
ได้
นี่
หมายถึงว่านี่บอก
อืม
แต่ห้องไล่นี่เจ้ามันมา
หรือหรือหรือเสียผู้ตัวอะไรไล่นี่ เอาไล่นี่ล่ะมันจะเงา
อืม
ได้เบิด
เนี่ยเอาแต่ว่าให้มันได้ไล่นี่เป็นเต่านี่
อืม
เออเออเอาได้เอาได้
มันว่าเป็นเต่า
ตั้งอะไร
นี่ มันเป็นเต่ามัน
เออสวยสวย
เป็นมาเป็นเต่า
แล้วกับผ่าสีมัน
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับว่า ซิงเกิลใหม่ของน้องเพลงเป็นยังไงแล้วก็เมื่อคืน เอฟ ซี ก็แอบร้องไห้นิดๆไม่เป็นไร เดี๋ยวจะได้ร้องไห้เยอะกว่านี้อีก
มีซับในอันนี้ผ่าซับเข่า
ต้องหาเรื่องไอเอฟ ซี ด่าอะไรก็นี้ลงเนาะ
ผ่าผ่าตัวนี้แม่แม่
เอฟ ซี ต้องด่าอะไรก็นี่ร้านด่ามันด่าหน่อยพูดเมื่อคืนน่ะเอาด่าอะไรก็นี่อีก
ใจความเบาความหยัง
ใช่ใช่รบกวนแม่
หอยใจบ้างไฟแสนเจอกันเร็วๆนี้จ้
ต้องไปเจ้าไปเจ้าไป
เอาไปนี่ก็ได้
า
เอาไว้นี่เบิดเลยแม่แม่
โอเค